อ่าสวัสดีครับวันนี้เราพาน้องโปรดมา <coughs> มาเที่ยวที่คลองวาฬครับ เดี๋ยวเราไปดูที่พักครับ ไปดูที่เขามีเออ เดี๋ยวไปดูที่เขามีน้ำอะไรให้กินบ้าง ดูที่เขามีน้ำอะไรให้กินบ้างครับ
น้ำอะไรบอกบอกเพื่อนดิ น้ำเก๊กฮวยครับ
น้ำเก๊กฮวย
อ๋อไม่ใช่น้ำใบเตยเหรอ่ะเขียวเขียว
ไม่ใช่
ลองกินดิ
อ๋อกินเลยครับอร่อยไหมครับรสชาติเป็นไง
ลองกินดูครับ
ว้าวอ๋อ
ไป เดี๋ยวพี่ไปส่งที่ห้องก่อนเดี๋ยวเราค่อยเอากระเป๋าไป
ถ่ายก่อนได้นะคะขอเลย
อร่อย
ทานได้ครับถือไปก่อนได้เลย
เอาป่ะเอาไหม ไม่เอา
ไม่เอา อะไรถึงไม่เอา
ลูกค้าถือไปได้นะคะเผื่อน้องเขิน เอาไปทานที่ห้องได้อะค่ะ ไปได้ ตามพี่ไปเลยค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันครับ อันนี้เป็น บรรยากาศที่พักครับ จะมีสระน้ำตรงกลางของห้องพักครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูห้องพักกันครับ บรรยากาศดีครับ
คนใส่รองเท้าเข้าไปเลยคนใส่รองเท้าเข้าไป
ไป
เอ่อในส่วน
ถึงห้องพักแล้วครับ
เครื่องดื่มมินิบาร์และตู้เย็น ชากาแฟขนมทานฟรีหมดเลยนะคะรายละเอียด Wi-Fi password เอ่อคลองวาฬรีสอร์ท password จะเป็นคลองวาฬรีสอร์ทพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษนะคะ ติดต่อหน้า front ศูนย์สามตัว ติดต่อห้องอาหารหนึ่งสามตัว
ครับ
เล่นน้ำก่อนเลยใช่ไหม
ได้ครับได้
ชูชีพอยู่ไหน
ชูชีพอยู่บนรถครับ ชูชีพอยู่บนรถ
ไปเอามา
เดี๋ยวก่อนดีครับ เดี๋ยวค่อยเดินไปเอาพร้อมกับกระเป๋า
ถ้าไปดูทะเลก่อนไหม
อ่างั้นป่ะไปดูทะเลเลยครับอ่าไปดูทะเลครับ ไปดูบรรยากาศรอบๆครับ ครับ
อันนี้น้ำขึ้น
โอ้น้ำขึ้นนะครับ
นี่
โอ้ลมเย็นมาครับ
น้ำขึ้นมาถึงตรงนี้เลย
อ่าลมเย็นป่ะ โอ้บรรยากาศดีครับ
ตอน พ่อก็ไปกินตรงนี้
อ่าใช่ครับ
ไปเที่ยวห้องก่อน
ฮะ ไปครับ เดี๋ยวไปดูห้องในห้องพักมีอะไรบ้าง ห้องพักก็จะติด ห้องพักก็จะติดเลยนะครับ
พ่อ
ตีห้องพักก็จะติดเลยนะ ติดสระน้ำใช่ไหมครับ
น้ำไปพ่อไปเอาซูชิก่อนไหม
ได้ครับ ไปดูห้องพักก่อนไป
ไม่เอาจะไปดูซูจะไปเอาซูชิก่อน
ฮะ
จะไปดูซูชิก่อน
ชูชีพเหรอ เดี๋ยวต้องถามแม่ก่อนครับ ว่าชูชีพไว้ไหน เอาเปิดประตูครับ เอาแม่ล็อกต้องเคาะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไป เข้าไปเลยครับ ใส่รองเท้าเข้าไปเลยครับ
ไปไหนเอาอะไร
เอาไม่ใส่รองเท้าเข้าไป หายนะ หายนะ ครับครับ
เอารองเท้าไปก่อนแล้วจะแม่
ไป
พ่อครับ
ครับ
ไปอยากเล่นน้ำอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศห้องพักครับ อ่า อันนี้ห้องน้ำครับ ไป อันนี้หลังห้องก็จะ ติดสระว่ายน้ำครับ สามารถลงเล่นได้เลยครับ
อยากลงเล่นเลย
อ่า นี่ครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นทางลง อ่า ไปเดินดูดิ ทางนี้ครับ ทางนี้ ทางนี้ครับ
แม่
อ่า อันนี้ก็จะเป็น
แม่น้ำไม่เห็นลึกเลยอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำครับ
กดลงไปกดจม
อยู่หลังห้องเลย
กดกดต้องเล่นแค่ตรงนี้ ไหน ตรงข้างห้อง
นี่ครับบรรยากาศ
กดเล่นน้ำได้แค่ตรงนี้
ถ้าเสร็จที่เล่นตรงนี้ได้เลย
อ่า
อยากเล่นกับพ่อ
สวยงามครับ
เดี๋ยวต้องไปเอาชุดว่ายน้ำก่อน
แม่ไปเอาชุดเล่นน้ำ
ไปครับ เดี๋ยวเราไปเอาชูชีพก่อนใช่ป่ะครับ ใช่ป่ะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเอาชูชีพก่อนครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นกัน
ไป ไป
อ่า
อืม
ไป เดี๋ยวเราไปเอาชูชีพก่อนครับ อ่า โรงแรมนี้ก็จะมีลำโพงมาเชียว
ลาโบไหม
อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเอาชูชีพก่อนครับ
เพื่อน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 รู้จักเพลงทรงอย่างแบนไหม
ครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวไปเอาชูชีพกันก่อนครับ
เพื่อนเพื่อนรู้จักเพลงทรงอย่างแบนไหม
อ่า รู้จักครับ อ่า เราก็เปลี่ยนชุดแล้วก็ใส่ชูชีพ
มานี่ก่อนให้มัน
ใส่ชูชีพกันเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวหลุดนะ
อ่า
เราต้องรัดให้มันเรียบร้อยนะ
ไหนเดี๋ยวตรวจก่อนนี้
ตรวจความเรียบร้อยก่อน
เดี๋ยวตรวจก่อนนี้ อ่า ไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ลงไปเลย
พอยายายาเปิดดิครับ เปิด ไป
ลงตรงไหน
ตรงบันไดครับ
ไหน
เห็นบันไดไหมน่ะ
เห็น
อ่า
นี่เหรอ
อ่า ค่อยลง เอามือจับด้วย อ๋อ ยืนถึง ยืนถึงไม่เป็นไร อยู่แถวนั้นนะ ไม่ต้องลงไปข้างล่างนะ แค่ขอบนะ
เข้าไปอย่างลงไปไม่ไม่ไม่ เอาลงไปดิ เอาลงไป เอาลงไปเล่นกับปอข้างล่างตรงนี้ดิ
อ่าอ่าได้ได้งั้นเดี๋ยวเล่นน้ำก่อนเนาะ
นี่น้ำตรงไหน
ฮะ
เอาเล่นน้ำกับปอสิ
อ่าโอเคโอเคครับ อ่าเดี๋ยวเล่นน้ำก่อนครับ อ่าว่ายมา อ่าไม่จมหรอกครับ อ่าเยี่ยมเลยโอ้เก่งมากครับ อ่าอย่างนั้นแหละ อ่า ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ครับหันมาทางนี้ หันทางนี้ <laughs> หันทางนี้ มาเร็วหันทางนี้เออนั่นแหละครับ อ่าเก่งมากเก่งมาก อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมค่อยๆครับไม่ต้องรีบครับ มา มามาอ่ามาทางนี้ดิมาทางนี้มาทางป่านี่ อ่าเออต้องหันหน้ามาแล้วตัวมันก็จะมาครับ อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่าเยี่ยมครับ โอ้ เยี่ยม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  ไม่ต้องรีบครับเรื่อยๆอ่า
คืนนี้ยังปวดขาไหม
เข้าไปเกาะเกาะนู่นเกาะนู่นเกาะนู่นดิ
ไม่เกาะ
อ๋อไม่เกาะด้วยโอ้โห โอ้ไม่เกาะด้วยเว้ย โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ อ๋อใช้ได้เลยเก่งมากเก่งมาก เก่งมาก เดี๋ยวเอา เดี๋ยวกล้องพี่มาถ่ายหน่อย ถ่ายคลิปสั้น โอ้ อันนี้ก็จะวิว ห้องพักครับ อ่านี่ห้องพักเราครับ ช้าๆครับช้าๆ โอ้ สนุกป่ะ
ไม่รู้
สนุกป่ะ <laughs> พอแล้วพอแล้วหันมาทางนี้มาทางนี้ หันต้องหันหันหัวมาครับแล้วตัวมันก็จะมา หันหัวมาทางนี้นี่
จะไปทางนู้น
โอ้เหมือนเดินเหมือนเดินในน้ำเลยใช่ไหม ใช่เปล่า
โอ้ยไม่ใช่
<laughs> โอ้มาไกลนะเนี่ย โอ้มาไกลนะเนี่ย โอ้ เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง
ยัง
ยังเหรอ จะไปไหนอ่ะจะไปตรงไหนอ่ะ
เราไปตรงโน้นเลย
อ๋อไปตรงนู้นเลยเหรอ
ตรงตรงโน้นไม่ลึกยืนได้
อ๋อตรงนู้นยืนได้อ๋อโอเคโอเค อ่าตอนนี้เราก็เล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ จะไปกินข้าวกันต่อครับ สนุกไหมครับเล่นน้ำ สนุกปะครับ อย่าอย่าเปิดครับอย่าเปิดครับ เอาออกครับ สนุกปะครับเล่นน้ำ สนุกเหรอ
เปิด
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ปุ๊บฟอโต้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเล่นใหม่ใช่ไหมครับ ห้องน้ำนี่ก็จะ ไฮเทคมากครับ ปรับไฟปรับอะไรได้หมดเลยครับ
ปั๊บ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 
อ่าเดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันนะครับไปหาข้าวกิน ดูว่าแถวคลองวาฬมี ข้าวอะไรให้กินบ้าง อ่าเราก็ไปซื้อข้าวกับข้าวมานะครับมี ไปซี ทอดน้ำปลา ข้าวผัด ต้มยำโรมิต แล้วก็ ยำครับ อ่า เด็กคนนี้ก็ ดู iPad ครับ จีครับ จีครับ กินข้าวครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนกลางคืนครับ โอ้
ปลาแซลมอน
อ่าเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนครับ ไปงั้นเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนครับ ฝาก ฝากกด ฝากกดติดตามช่อง น้องโปรดพาเพลิน อ่าขอบคุณที่รับชมนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
อ่าลองมาเที่ยวกันนะครับ บรรยากาศก็ดีครับตอนกลางคืน แล้วก็มีสระว่ายน้ำให้เล่นด้วยนะครับ
พ่อพรุ่งนี้หมดไม่ตามไม่น้ำได้ไหม
ได้เลยครับอ่า
พรุ่งนี้หมดไม่ไปถ่ายมันได้พอแล้วนะ
ครับบ๊ายบายครับขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฝากกดติดตามน้องโปรดพาเพลินจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา น้องโปรดพาเพลิน